เอาเจริญพรศรัทธาญาติโยม มื้อนี้พาจุน้อยมาชมวิวหรือว่ามาอ่าชมธรรมชาติทิวทัศน์ธรรมชาติมื้อนี้สิมาเล่นเกมกับจุน้อยเนาะเพื่อสร้างรอยยิ้มหรือว่าสร้างความสุขให้นิดหน่อยมื้อนี้ทดสอบเนาะผู้ใดสิขำอดขำได้ไผสิอดยิ้มได้ว่าซั่นซะเฮ็ดหน้าจั่งใดก็อย่าเนาะอ่าไผสิเฮ็ดให้กันขำได้เนาะเออในสี่องค์อาตมาคือกันเดะ <laughs> อาตมาคือกันเด้อเอาเริ่มแล้วจังหน่อยเด้ออาบน้ำหนึ่งถึงสามเด้อผู้ใดสิอดขำได้ว่าซะถ้าบ่ต้องขำได้ว่ายิ้มไปสินะบ่ให้จั่งซี้ครับจั่งซี้แต่ว่าห้ามยิ้มคันยิ้มหมายความว่าจะอดทนบ่ได้เออไผสิอดทนได้ไผสิไปก่อนกันไผสิไผสิได้ที่หนึ่งที่สองอย่าบังอยู่ไกลนิดนึง
ฉันยิ้มบ่
เห็นบ่อยู่ไกลเออเออเตรียมเด้อมานั่งมามาโรงเรียนว่าซั้นซะก็เลยมาเล่นเกมกับจุน้อยสิกลับเวียงคิดฮอดเพิ่นก็เลยเก็บคลิปวิดีโออ่าเพื่อเป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งที่เคยได้มาว่าซั้นซะโยมเตรียมเด้อเตรียมเด้อจุน้อยเด้อเตรียมเด้อสี่สี่องค์เขานี่เอาหนึ่งสองสามโอ๊ยอดบ่ได้บ่ได้ดอกบ่ได้ดอกจุน้อยเฮ็ดเฮ็ดให้หัวแล้วบ่ได้บ่ได้อดบ่ได้ทนบ่ได้ล่ะ
เออเออ
โอ้ยจุน้อยเฮ็ดให้หัวได้ไหมพู้นเพิ่นเฮ็ดพู้นนะโอ้ยจุน้อยเว้ยเฮ็ดให้หัวได้ไหมเอาสององค์จะได้ผู้ใดจะทนยิ้มได้ผู้ใดไอ้ครูบาสละสิทธิ์ล่ะทนบ่ได้หัวบ่ได้ล่ะเอาผู้ใดเฮ็ดให้กันเนี่ยว่ายิ้มหัวได้เอาจุไก่กับอ่าก็จะมีเอาเอาสามองค์จ้ะเอา
เออ
โอ้ยอะไรเสียโอ้
แพ้นะ
โอ้ยข่อยข่อยยอมจะน้อยข่อยยอมใจแล้วจะน่าฮักได้โอ้โอ้บรรยากาศดีอะโยมถือว่าสิได้สิได้อำลาพาจากเพิ่นแล้วว่าซะมาอยู่นำเพิ่นนี่ก็ประมาณเดือนเดือนเดือนหนึ่งเนาะจุเนาะ
เลย
เดือนหนึ่งว่าซั่นซะเดือนหนึ่งนี่ล่ะมาอยู่นำเพิ่นอ่ามาอยู่นำจุน้อยคิดฮอดเพิ่นแล้วบัดนี้เก็บความทรงจำไว้อ่าคิดฮอดเพิ่น <laughs> โอ้ยอย่าได้หัวถอนจุน้อยเอ้ย <laughs> คิดฮอดเพิ่นญาติโยม องค์นี้แหละที่ว่าตีกลองก็เป็นเด้อญาติโยม สูตรก็ได้องค์นี้ สูตรผู้หุงก็ได้จักหน่อยข้อยนี้บ่ธรรมดา มาเทื่อหน้าแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันสึกเนาะ <laughs> โอ๊ย มาเทื่อหน้าถ้าเพิ่นบ่ยังบ่ทันสึกสิซื้อผ้าซื้อหยังมาให้เพิ่นเด้ คิดฮอดเพิ่นคือกันเดะ อ่า ตอนอ่าอำลาพาจากก็คิดฮอดเพิ่น เพราะว่าในช่วงโควิดว่าซั้นซะ มาอยู่นำเพิ่นก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง อ่า อาจสิดื้อแหน่ซุกซนแหน่เป็นธรรมดาเนาะ อ่า จั่วน้อยว่าซั้นซะ เข้าใจคำว่าจั่วน้อย ซุกซนแหน่ก็เป็นธรรมดา แต่ก็อย่าจับผิดกันหลายเด้อญาติโยมเด้อ <laughs> เพื่อให้เป็นความทรงจำให้ให้ร่ำให้หัวคือกัน เพราะว่าความสุขน่ะมันมีหลายรูปแบบเด้อญาติโยม เฮ็ดจั่งซี้เฮ็ดให้คนยิ้มได้ก็ได้ก็มีความสุขอยู่นะ เฮ็ดให้คนขำเฮ็ดให้คนตลกก็มีความสุขเด้ว่าซั้นซะ ธรรม อ่า แบบเปรียบเหมือนกับคนเราที่มีธรรมะในใจว่าซั้นซะ อ่า บ่ไปอิจฉาคนอื่น บ่ไปพยาบาทคนอื่น บ่ไปนินทาคนอื่นก็มีความสุขได้ เขาสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ ขอแต่บ่เฮ็ดในในสิ่งที่ผิดว่าซั้นซะ คือคือจักหน่อยข้อยเพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็เป็นตารักว่าซั้นซะ เป็นตาแพง <laughs> เออ <laughs> เบิ่งจักหน่อยข้อยก็เป็นตารักเป็นตาแพงว่าซั้นซะญาติโยม ถือโอกาสมา โอ้ คิดว่ามื้อวันอาทิตย์สิเมือเดินทางเมือนครปากเซ อ่า คิดฮอดเพิ่นแหล้วมานี่ก็ได้ คิดฮอดเพิ่น อืม <laughs> โอ๊ย เห็นว่าเห็นว่าเป็นตารักก็ได้เฮ็ดแต่เฮ็ดเอาเว้ย บรรยากาศสดสด อ่า อยู่ทางหลังนั่งนั่งอยู่ตั่งอยู่โรงเรียนว่าซั้นซะ มา มาเที่ยวเบิ่งโรงเรียนบ้านโนนยาง บ้านโนนยาง เป็นตารักเป็นตาแพงบัดนี้เนาะเป็นตารักเป็นตาแพง อ่า ความสุขบางคนก็เห็นเณรน้อยเป็นตารักเป็นตาแพงก็มีความสุขอยู่เดะ เออ อุปโมทนาบุญนำ เป็นหยังจั่งใดสินอนซั้นบ่ <laughs> เป็นหยัง
หัวตำเสา
โอ๊ย โอ๊ย หั้นแหละ
โอ้
ตลกเนาะ โอ๊ย อยู่ซื่อก็สิว่าตำเสาเว้ย เสาข้างหลังบักใหญ่เฮ็ดต่ำจั่งใด
อืมเรียนแข่งกันนะ
อืม
แข่งกันเด้อบอกกูได้สินะ
อืม
เอาจักหน่อยเบิ่งสามคนจ้ะ เอาสามองค์จ้ะ แข่งกันเบิ่งไผสิยิ้มไผสิหัวก่อนกัน
ยืนเทียบกันเลยกันเลยดีไหมเลย ว่าคนเราอีก
โอ้ยเป็นตลกเว้ย ตลกขบขัน โอ้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตเนาะญาติโยมเนาะอ่าสู้ไปกันเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะเป็นกำลังใจให้ซุคนทุกให้ทุกคนทุกท่าน มื้อนี้บ่มีหยังดอกมา นั่งชมวิวบรรยากาศยามค่ำยามแลง กับเณรน้อยทั้งสี่สามสามองค์นี่ล่ะ ความทรงจำที่ดี อ่า <laughs> อยู่ไกล มีหยังสิฝากให้โยมบ่จักหน่อย หือมีหยังสิเว้าให้โยมบ่ หือ อยู่ไกลเดะ สบายดีญาติโยม
สบาย
เอาสองของสองคนสององค์จะไปเฮ็ดเฮ็ดได้ยิ้มงามที่สุดเอาเบิ่งไผยิ้มงามที่สุดเอาเบิ่ง ยิ้มงามเฮ็ดเฮ็ดให้ตลกที่สุดนะเฮ็ดให้เฮ็ดให้ครูบาหัวได้ทั้งสององค์เอาเฮ็ดเบิ่งเอา คันครูบาหัวแม่นแม่นว่าพวกเจ้าเฮ็ดเก่งหั้นเด้อ เอาครูบาสิหัวนำเจ้าได้บ่ สิขำเจ้าบ่เอาสององค์เจ้าเอา <laughs> โอ้ย
เออ
อดขำบ่ได้อดขำบ่ได้ โอ้ธรรมดาจักหน่อยเขานี่เป็นตาฮักเป็นตาแพง เอา เก็บความทรงจำไว้เด้อญาติโยมเด้ออย่าจับผิดกันอย่าอย่าจับผิดกันเด้อโยมอย่า อย่าจับผิดกันเด้อ อ่า มานั่ง ชมวิวอัดวิดีโอไว้เป็นความทรงจำกับโจน้อย <laughs> โอ้ยโจน้อย <laughs> สร้างเฮ็ด เห็นว่าเป็นตาฮักเป็นตาแพงเฮ็ดได้เฮ็ดเอาเว้ย โอ้ยสร้างเฮ็ดเจ้าก็ได้ เอา ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ เบิ่งส่ำนี้ อิหยัง <laughs> ไปล้างเอาล้างเอาจักหน่อยไปล้าง ฝากก่อนเบิ่งนี่ก่อน <laughs> จักหน่อยไว้ เอาฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อศรัทธาญาติโยมเบิ่งส่ำนี้ก่อนเป็นความทรงจำ นิดหน่อย มานำกันเป็นตาฮักเป็นตาแพงแต่ว่าความสุข ได้หำได้หัวเอาเบิ่งกล้องก่อนจักหน่อย เฮ็ดจั่งใด อำลาพาจากเฮ็ดจั่งใดยิ้มก่อนหนึ่ง <laughs> เอาเจริญพรญาติโยมเอาส่ำนี้ซะก่อน บ่มีหยังดอกสาระก็ได้ มามา เก็บความทรงจำนิดหน่อย